สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ Tarot Card for Awakening วันนี้ฟางก็จะมาในหัวข้อ ที่จะมาสร้างพลังงานสุขบวกให้กับทุกๆท่าน เป็นพรสวรรค์ที่ติดตัวคุณมา ในภพชาตินี้ ไม่ว่าใครก็ตามที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของฟางในวันนี้ ขอให้ทุกท่านรู้ไว้เลยว่า คุณพิเศษ คุณมีพรสวรรค์ติดตัวมา และเชื่อว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณเองไม่ธรรมดา เป็นพลังงานที่ดีนะคะ เดี๋ยววันนี้ฟางขอใช้ไพ่สองสำรับนี้ในการในการอ่านพลังงานของทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง วันนี้มาดูกันนะคะว่าพลังงานใครจะเข้ามาในคลิป มารับชมรับฟัง ขออนุญาตครูรุครูบาอาจารย์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาทุกๆท่านที่มีพลังงาน Energy สุขบวก เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุณเทพเทวา ไกด์ แองเจิล นางฟ้าประจำตัว Higher Self ของทุกๆท่าน เปิดทางและส่งสารมาให้ฟางได้สื่อสารผ่านหน้าไพ่ให้ทุกท่านได้รับรู้ข้อความในครั้งนี้ ตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูพลังงานกันก่อน ว่าพลังงานของใครที่จะเข้ามารับชมรับฟังคลิปของฟางในวันนี้ มาดูกันนะคะ อืมขอพลังงานตัวตนค่ะ อืม ถ้าลึกลงไปในสัญชาตญาณคุณมีความ จะ จะ จะบอกว่ามีความเก่า <laughs> เป็นจิตดั้งเดิมจิต จิตที่กลับมาเกิดอีกครั้ง เป็นผู้ให้มาคอยช่วยเหลือผู้คนมากมาย มีจิตใจที่เมตตา มีความรัก มีความสุข สงบภายในตัว คุณสามารถสร้างสันติสุขได้ด้วยตัวเอง พลังงานของคุณก็คือดี ดีมากๆแล้วนะคะ ตอนนี้เท่าที่เห็นแล้วก็ที่ได้สัมผัสก็คือคุณมีความมั่นคงและอาจจะได้เฉลิมฉลองอะไรบางอย่าง เหมือนความรู้สึกดีๆของคุณได้กลับมา ถ้ามองในภาพรวม อ่า มีการบุกเบิกอะไรอยู่หรือเปล่าคะ เริ่มทำงานในสิ่งที่คุณรัก เป็นอิสระต่อพันธนาการทั้งปวงที่เข้ามา มีความเฉิดฉายโดดเด่น ไม่มีอะไรมาพันธนาการคุณได้ คุณ กล้าหาญบ้าบิ่นมากๆอะ เท่าที่ฟางสัมผัสได้ มีพลังชีวิตอยู่ในตัว คือแค่พลังดู energy นี่คือดีมากๆเลยนะคะ อ้าวอาจจะมีคนที่มีข่าวดีที่คนรักกลับเก่ากลับมาได้ด้วยนะ มีมีมีคนที่เข้ามาดูมี energy นี้ด้วย อ่ะเดี๋ยวขอเปิดไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ The Lover ก็ขึ้นมา The Lover เดี๋ยวขอ ปิดด้วยไพ่นิด นึงนะคะ เนาะ มีงานฉลองหรือเปล่าคะ มีงานมงคลนะ เท่าที่เห็น มาดูพลังงานของคุณกัน เก้าไม้ใต้สำรับ คุณมีความเข้มแข็งอดทนมากๆต่อสภาวะอารมณ์ที่ผ่านเข้ามา ไม่ว่าคุณจะเจอ เรื่องราวใดๆก็ตามที่ผ่านเข้ามา คนที่เคยรับชมรับฟังคลิปของแม่หมอในก่อนก่อนหน้านี้ได้เข้ามารับชมด้วย พลังงานเป็นพลังงานของคนที่ manifest ความรักเข้ามาได้ และคุณเป็นอิสระต่อความรักในครั้งนี้ คุณปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระต่อสิ่งอะไรก็ตามที่มาพันธนาการคุณไว้ มันเป็นความรู้สึกที่ คุณกลับมารักตัวเอง พอคุณกลับเข้ามารักตัวเอง เหมือนคุณได้ฟันฝ่าความรู้สึกที่มันค้างคาอยู่ภายในอกภายในใจ อันนี้เข้าถึงความรู้สึกของคุณนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ก่อนหน้านี้อาจจะเจอ ถ้าสายจิตวิญญาณจะมีเรื่อง soulmate twin flame มันเป็น ต้านผลัก เขาเรียกว่าช่วงช่วงอะไรนะคะ ที่ วิ่งหนีวิ่งไล่อะค่ะ ถ้าเรายิ่งเข้าหาเขา เขาจะยิ่งออกไปจากเรา เมื่อเรากลับมารักตัวเอง เขาจะกลับมาหาเรา มองดู energy คุณได้กลับมาหาตัวเอง และมองดูว่ารักครั้งเก่าของคุณจะกลับมา เพราะว่าคุณได้กลับมามั่นคงกับความรู้สึกตัวเองแล้ว แล้วมันเป็นการที่เขากลับเข้ามาแล้วสร้างความมั่นคงให้กับคุณด้วย สดใสด้วยนะ กับพลังงาน energy ที่ได้รับมา คือดี ดีมากๆแล้ว คือไม่ต้องห่วงอะไรเลย กับสิ่งที่ตอนนี้ ได้รับรู้ เหมือนคุณแค่ เปิดเข้ามาเพื่ออยากรับรู้ พรสวรรค์ในตัวคุณจริงๆ อ่ะ แล้วมาดูกันว่าพรสวรรค์ในตัวคุณคือเรื่องใด พลังงานดีค่ะ พลังงานดี คุณกลับเข้ามาภายในแล้ว คุณกลับเข้ามามีสติ รู้ลมหายใจเข้าออก รู้ทุกขณะจิต รู้เท่าทันความคิด เท่าทันอารมณ์ กลับเข้ามาหาตัวเอง อาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไปฟังเพลง ไปดูทีวี ไปดื่มร้าน ดื่มกาแฟ กลับมาถอยอะ มีใครหลายๆคนที่ทำบุญกรวดน้ำ <laughs> เท่า เท่าที่รู้สึกได้ ถ้าสัมผัสได้เลยก็คือ ดีแล้ว ดีแล้ว มั่นคงแล้ว นิ่งแล้ว น่า น่ารัก เป็นคนที่น่ารัก หล่อสวยรวยมีเสน่ห์ <laughs> มัน มันสัมผัสได้จริงๆ มัน มันแล้วแต่ความเชื่อด้วยนะคะ อ่ะ แม่หมอจะมาเปิดพรสวรรค์ในตัวคุณ คนที่มี energy ตรงกับพลังงานที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิป ต่อให้พลังงานไม่ตรง การที่คุณเข้ามารับฟังไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน เพราะมันมีสารอะไรบางอย่าง เมื่อถึงเวลาคุณจะเข้าใจในสิ่งที่ฟางได้ ได้พูดในครั้งนี้ อ่ะ มาดูกันว่าพรสวรรค์ในตัวคุณ คุณมีความสามารถในการจัดการกับทุกอุปสรรคและปัญหา ทุกความท้าทาย ทุกความยุ่งยากที่เข้ามา ทุกความลังเลใจไม่มั่นใจใดๆ คุณสามารถเนี่ยที่จะเอาชนะทุกอุปสรรคนั้นได้ ด้วยสติ ด้วยญาณปัญญา ด้วยไหวพริบ ด้วยการกลับมารู้ลมหายใจเข้าออก ด้วยสติปัญญาของคุณ สิ่งนี้ถือเป็นพรสวรรค์นะคะ ใครหลายๆคนนะอาจยังที่จะกลับมาไม่ได้เนี่ย มันเป็นการปรับเปลี่ยนพลังงานที่มันทำให้คุณเกิดความสมดุล คุณสามารถรักษาสมดุลของตัวเองได้อย่างรวดเร็ว คุณทรานส์ฟอร์มตัวเองได้แบบ เหมือนไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม คุณก้าวผ่านไปได้ ไม่ว่าอุปสรรคใดๆก็ตาม ถ้าจะบอกว่า เนี่ย คุณเก่งมากๆเลยนะคะ คุณสามารถก้าวผ่านค่ำคืนอันมืดมิดมาได้ เปลี่ยนแปลงพลังงานของตัวเอง ให้กลับมามี vibration สุขบวกได้ เรามาดูกันว่า มาดูกันต่อก่อน เนี่ย คุณได้เรียนรู้แล้วว่าสิ่งนี้ที่ทำมา มันเป็นการทดสอบพลังงานของคุณ อ่ะ อีกหนึ่งเลย เพื่อที่ให้คุณได้กลับมาพัฒนาตัวเอง และเพิ่มศักยภาพตัวเอง ให้มีความมั่นคง เรียนรู้ศักยภาพตัวเองในการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ เดี๋ยวฟางขอเปิดไปก่อนนะคะ สองเหรียญสองดาบ แปดไม้และราชินีถือถ้วย ใต้สำรับอ่า ห้าดาบ คุณรู้ไหมว่าคุณเก่งมากๆ เก่งมากๆ ในการใช้ ชีวิตในการอยู่กับสังคมในการอยู่บนโลกมิติที่สาม ส่วนมากฟังอ่านไพ่สายสายจิตวิญญาณและทุกๆท่านเข้าใจในในสิ่งที่ฟังพูดอะ แม้วันนี้คุณจะยังไม่เข้าใจแต่อีกหลายๆ อีกไปข้างหน้าคุณจะได้ ได้สติได้ตระหนักรู้กับกับ มิติและหลายๆอย่างถ้าม่านพรางที่มันบังตาคุณออก คุณจะได้ รู้อันนี้บางบาง energy ที่เข้ามาแล้วก็แบบ อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยผ่านก่อน มาดูพลังงาน ทักษะความสามารถของคุณคือพรสวรรค์ของคุณคือโดดเด่นมากๆคือการ เอาตัวเองออกมาจากความท้าทาย ความ toxic ความกังวลใจสภาวะอารมณ์ที่มันตึงเครียด สิ่งที่มันคล้อยตามไปกับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น คน toxic ที่ทำงาน toxic การเงินติดขัด คนรักทิ้งจากการออกจากงานอย่างรวดเร็ว การเปลี่ยนงานอย่างกระทันหันคุณสามารถปรับเปลี่ยนพลังงานของคุณได้เร็วมากคุณสามารถทำความเข้าใจกับสิ่งหรือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับคุณ ได้อย่างรวดเร็ว มันยังไม่จบอยู่แค่นี้มันมันมันมีอีกเดี๋ยวฟังจะเปิด มันมันมันเป็น มันเป็นพรสวรรค์นะเพราะใครหลายๆคนบางคนอะติดอยู่หลายปีอะหลายเดือนแต่มองดูคุณอะ พอเกิดเหตุการณ์ขึ้นปุ๊บไม่ได้ฉันจะต้องเปลี่ยนพลังงานไม่ได้ฉันจะต้องสุขฉันต้องมีความสุขทำไมหรอ ฉันมีข้อกรรมอันนี้ไม่ได้อ่าสวดมนต์ทำสมาธิกลับเข้ามารู้ลมหายใจเข้าออกและเปิดม่านพรางที่มันบังตาของคุณ แล้วคุณก็มีทักษะในการหารายได้เพราะคุณสร้างความมั่นคงทางด้านจิตใจของคุณแล้ว แล้วคุณรู้แล้วว่าสิ่งนี้จะนำพาคุณไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต คุณเก่งมากๆนะคะและสิ่งนั้นน่ะทำให้คุณก้าวกระโดดไปเป็นตัวตนใหม่ๆเนี่ยทุกอย่างอ่ะก้าวไปรวดเร็วนะคะ อ่าพรสวรรค์ทักษะในตัวคุณ อ่า คนที่มีสติปัญญา รับสาร รับข้อมูลส่งต่อข้อมูลเป็นผู้นำเป็นผู้ให้คำปรึกษามีกุญแจให้กับใครหลายๆคน คุณมีภารกิจนะคะ ตัวคุณมีภารกิจ คุณเองก็รู้ ไพ่เดอะสตาร์ขึ้น มีใครเคยได้ยินแสงสว่างแห่งดวงดาวไหมคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ คุณ พรสวรรค์และทักษะในตัวคุณ เมื่อคุณเปลี่ยนแปลงทุกๆพลังงานให้กลับเข้ามาภายใน และดูว่าดูดูดูแล้วว่าคือตอนนี้พลังงานของคุณมาสู่จุดที่ เป็นผู้ ส่องแสงสว่างแล้ว คุณได้มาให้ประสบการณ์ การเรียนรู้ทุกๆบทบาท ทุกๆการใช้ชีวิตของคุณในมิตินี้ให้กับ ใครหลายๆคนให้มีความสุขให้ออกมาจากชีวิตที่ ติดขัด คุณเก่งมาก พลังงานของคุณดีมากนะคะ ทักษะความสามารถของคุณ คุณมีความสามารถหลายๆท่านทำงานเกี่ยวกับสื่อออนไลน์อยู่ไหมคะ ไม่ว่าจะขายของออนไลน์ทำ ในช่องดำช่องแดงช่อง น้ำเงิน หรือออกมาไลฟ์สด เป็นพ่อหมอแม่หมอก็ได้นะ พรสวรรค์ทักษะในตัวคุณ คุณเป็นคนที่รู้จริงอะ รู้จริงกับ ข้อมูลต่างๆ คุณจะต้องรู้ก่อน เรียนรู้ ด้วยด้วยตัวเอง คุณจะต้องรู้ก่อนว่าอ๋อ นี่ถูก นี่ผิด นี่ใช่ นี่ไม่ใช่ เรียนรู้ว่า โอ้โห คุณหาข้อมูลลึกมากกับการการ เดินทางมาครั้งนี้ คุณจะได้ไปต่ออย่างแน่นอน มันมองดูว่าคุณ คุณจะก้าวกระโดด transform ตัวเองไปได้ได้ได้ในหลายๆมิติหลายๆเวอร์ชั่น ความสามารถของคุณไม่มีที่สิ้นสุด พรสวรรค์ของคุณมีไม่มีที่สิ้นสุด แค่ไม่ปิดกั้นตัวเองก็พอ แค่กล้าที่จะออกมาเฉิดฉาย กล้าที่จะออกมาเป็นผู้ ให้ข้อมูล ให้สาร ให้สติปัญญา เด็ดขาดนะ ทั้งถือดาบชี้ขึ้นบน คุณเป็นคนที่ <laughs> พลังงานคุณดีมากๆเลยนะคะ ในวันนี้ อยากขอไพ่ชุดศรัทธาปาฏิหาริย์ เป็นไพ่สำรับของคนไทยในการ ทำ นะคะ ของสยาม เปล่า ไม่ใช่สิ นิมิต นิมิต ใช่ เป็นไพ่ที่ดีสำหรับหนึ่งเลย เป็นไพ่ที่ คือดี <laughs> พลังงานแรงมากเลย ตอนแรกๆที่แบบเปิดนี่ ต้องยอมรับเลย พรสวรรค์ทักษะในตัวคุณของคนที่มี energy ตรง ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของทุกๆท่านในการเปิดไพ่ชุดนี้ บอก เพิ่มเติม ให้คุณได้รู้ถึงพรสวรรค์ในตัวคุณ ขออนุญาตค่ะ นี่ บายศรีสู่ขวัญ ให้กำลังใจให้ข้อมูล ให้คนได้กลับเข้าสู่ภายใน เรียกคืนสติกับทุกๆท่านที่มายังมิตินี้ฟังดูเยอะ ฟังดูใหญ่ <laughs> พยม มองดูเหมือนจัสติกนะคะ คนที่ออกมาเนี่ย ออกมาให้ข้อมูล อ่ะ รู้ รู้ถูก รู้ รู้ผิด รู้ชอบ รู้ดี รู้ชั่ว อย่างเงี้ย พลังงานของคุณอ่ะ พระไพวะ ดนตรี เศรษฐีนวโกฏ มันดูคืนเคงและมีความสุข คือไพ่ ไพ่ balance กัน เดี๋ยวฟังจะอ่านทีเดียวเลยนะคะ พัสกัน อ่า คล้ายๆไพ่ ราชาไหมคะ ราชาถือดาบ ตอนนี้น่าจะเป็นช่วงที่ ดาวพระอังคารมี มีบทบาทในการเข้ามาช่วยขจัดปัดเป่า อ่า พลังงาน หลายๆพลังงานในตอนนี้ ถ้าคนได้เข้าสู่สายพลังงาน เนี่ย พรสวรรค์ทักษะในตัวคุณ คือไพ่สอดคล้องกันมากๆ มันมีหลายอย่าง หลายด้านที่คุณมีความสามารถช่วยเหลือผู้คน จากทักษะ จากพรสวรรค์ที่คุณมี จากสิ่งที่คุณ อ่า ได้เรียนรู้ จากการ เอาตัวเองเนี่ยเข้าไปเรียนรู้ โดยบางทีก็ไม่ได้รู้หรอกว่าตัวเองเข้าไปเรียนรู้เรื่องอะไร แต่กลายเป็นว่าคุณได้เข้าสู่ กระบวนการของการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ อ่ะ มันดูดูลงลึก แต่เชื่อว่าหลายๆคนเข้าใจ และพรสวรรค์ทักษะของคุณก็คือ คุณ คุณสามารถเอาตัวเองออกจากสภาวะอารมณ์นี้ได้อย่างง่าย ด้วยเสียงดนตรี ด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยความสามารถของคุณสามารถ เอาชนะ ทุกสรรพสิ่งได้ ด้วยความสุข ด้วย vibration สุขบวกของคุณ คุณปรับเปลี่ยน balance ความรู้สึกตัวเอง และเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่ตัวเองจะไป ยังจุดที่ดีที่สุด เหมือนคุณรู้อยู่แล้วว่าภารกิจของคุณคืออะไร และมีคนรอคอย ที่จะได้รับความช่วยเหลือจากคุณ มองว่าคุณรู้ ตรงนี้ คุณกำลังจะก้าวไปต่อ กับบทบาท การเดินทาง ในครั้งนี้ มันมันมีมันมีอีกนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวแม่หมอขอเสริม ขอเสริมแม่หมออีกแล้ว ฟาง ฟางขอเสริมไพ่ เทพคติอ่ะยังชอบมากๆเลย ขออนุญาตครูทุกครูบาอาจารย์ของทุกๆท่านที่มีพลังงานตรงกัน เข้ามาชมขออนุญาตให้เซลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องการ ส่งสารเพิ่มเติมในครั้งนี้ ส่งถูกพรสวรรค์และทักษะ ของตัวผู้มารับชมรับฟัง ขออนุญาตค่ะ อืม เมื่อกี้เห็นไพ่พระอังคารไหมคะ สริวนรสิงห์ นรสิงห์จ้ะ ไพ่นรสิงห์ ไพ่พระพยายม พระเกศ ล้ำสมัย พระศิวะทำลายความชั่วร้าย ทำลายความชั่วร้าย อืม คลิปนี้พระแม่คงคาก็ยัง ยังมา ใต้สำรับเป็นพระเพลิง พระเพลิง พระอังคาร ตอนนี้กำลัง transform ตัวเองไปอยู่ไปยังตัวตนใหม่ๆ transform ตัวเองไปสู่พลังงานใหม่ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกเพิ่มเติมว่า การที่เรามาอยู่จุดจุดนี้ ได้ออกมาเป็นผู้ให้ ได้มีสิ่งที่ ที่ อาจจะโดดเด่นมากกว่าใครๆหลายๆคน อย่าอยากกดฟังนะคะ รู้ให้ทันอารมณ์ตัวเอง ถ้า ถ้ามันรู้สึกว่า อุ๊ย ฉันเด่นกว่า ฉันนู่น ฉันนี่กว่า ให้รู้เลยว่านั่นคืออีโก้หรืออัตตาที่มันกำลังเข้ามาครอง คุณเอาชนะมันได้ด้วยสติด้วยปัญญาของคุณ อยากให้คุณรู้ไว้ว่าถ้าเกิดคุณยัง ไป เขาเรียกไงอะ ยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งที่ตัวเอง ที่ตัวเองมี รู้แล้วล่ะว่าตัวเองมีพรสวรรค์มากกว่าคนอื่น รู้แล้วล่ะ การที่เรารู้เรียนรู้อะ มองว่าคุณได้เฉิดฉายแน่นอน แต่อย่าลืมที่จะ เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง เท่าทันสิ่งที่มันเกิดขึ้น เอาชนะ ด้านมืด ไม่ได้เอาชนะ เข้าไปปลอบประโยประโลม เขาเลย เชื่อว่าหลายๆท่านก่อนหน้านี้กำลังผ่านช่วงเคราะห์กรรมวิบากกรรม มันเป็นกรรมจากอดีตชาติหรือกรรมในชาตินี้หรือสิ่งที่มันติดมากับ ดี เอ็น เอ ถ้าลงลึกเข้าไปเลยนะคะ ทุกอย่างคือพลังงาน พลังงาน ถ้าเปิดม่านพรางมิติออกได้ คุณจะรู้เลยว่าคุณค่อยๆกลับมากาวของดิ้งตัวเอง กลับไปกาวดิ้งเด็กน้อย กลับไปให้กำลังใจตัวเองในวัยเด็ก จนถึงปัจจุบัน คุณจะเอาชนะทุกๆอย่างได้ ด้วยความสามารถ ด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วย การมีสติรับรู้ลมหายใจเข้าออกของเราเอง คุณเก่งมากๆเลยนะคะ เอาชนะด้านมืดของตัวเองให้ได้ เอาชนะอีโก้อัตตา ทำลายความ ความแบบ ฉันเด่น ฉัน ฉันไม่ง้อใคร ฉัน ฉันอยู่ได้ มอง มอง มองในโลกของความเป็นจริง เรา เราอยู่กับใครหลายๆคน เราอยู่กับครอบครัวเป็นที่รัก เรามี มีพี่ มีน้อง มีพ่อ มีแม่ มีครอบครัว มีคนรัก ก็เอาที่เราไม่เดือดร้อน เขาไม่เดือดร้อน อยู่ให้ได้ตรงกลาง ในสภาวะที่คุณรู้สึกมีความสุข คุณคือความหวังของใครหลายๆคน ความหวังของใครหลายๆคน ความ จะมองดูว่าเป็นความหวังของตัวคุณเองด้วย อยากให้กลับเข้าไปภายในค่ะ แล้วรู้ว่าตอนนี้คุณต้องการอะไรกันแน่ เดินตามเสียงในใจคุณค่ะ ใจคุณปรารถนาสิ่งใด เชื่อว่าหลายๆคนตอนนี้กำลังเจอในช่วงของช่วงแบบ การเปลี่ยนแปลงทางด้าน อ่า อันนี้เยอะมากเลยอะ เขาเรียกไงอะ การที่กำลังเอาตัวเองออกไปจาก เคราะห์กรรมวิบากกรรมในครั้งนี้ และคุณทำได้ เหนื่อย เหนื่อยแน่ แต่ ทำได้อะ เก่งด้วย เพราะว่าอารมณ์ energy ของคุณก่อนหน้านี้คือดีมากๆเลย แล้วมาดูพรสวรรค์ของคุณก็คือคุณสามารถเอาเอาชนะทุกอัตราทุกอีโก้ทุก อย่างได้ แล้วก็ balance ทุกอย่างได้ดี เก่งมากๆเลยค่ะ <laughs> เก่งมากๆจริงๆ รู้สึกดีใจที่ที่ได้มาอ่านพลังงานในครั้งนี้ คือเหมือนเหมือนมันลึกขึ้น แล้วมันก็มีหลายๆพลังงานที่เข้ามา อาจจะพูดวกไปวนไปว่าง หวังว่าทุกท่านจะเข้าใจ แล้วก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝาก เป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ ทุกคอมเมนต์ ฟางอ่านทุกคอมเมนต์ ทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับฟางในการจัดทำคลิปในครั้งต่อๆไป พรสวรรค์ในตัวคุณ คุณรู้ คุณทำได้ ใช้ชีวิตสุขบวกไปพร้อมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ